สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครัวทิพย์ก็มานำเสนอ แกงปลาทู มาดูขั้นตอนและวิธีทำกันได้เลยค่ะ เติมน้ำมันใส่กระทะเล็กน้อย ใส่พริกแกงเผ็ดใต้ลงไปผัด ปริมาณตามใจชอบเลยนะคะ พริกแกงเผ็ดใต้เขาจะเผ็ดมากนะคะ ถ้าผัดไปแล้วแห้งๆเริ่มติดกระทะแล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ผัดจนกว่าพริกแกงเราจะส่งกลิ่นหอมมากๆ พอได้ที่แล้วก็เติมน้ำได้เลยค่ะ วันนี้เราได้พริกแกงหยาบมา แล้วก็จะมากรองเศษหยาบออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่เครื่องเคียงเราลงได้เลย มีหน่อไม้ต้ม ถั่วฝักยาว เห็ดฟาง ปรุงชูรสตามใจชอบค่ะ เราใส่เนื้อปลาทูก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำปลานะ เราใช้เป็นปลาทูนึ่ง นำไปย่างให้สุกนะคะ ใครจะใช้ปลาทูสดก็ได้นะคะ เติมใบมะกรูดได้เลยค่ะ ใส่ปลาทูให้เรียบร้อย ชิมรสชาติก่อนแล้วค่อยเติมน้ำปลานะคะ เราใช้ปลาทูนึ่งจะมีความเค็มอยู่แล้ว พริกแกงก็มีความเค็มนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟให้เรียบร้อย แกงปลาทูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย